แต่ไอ้ความพ่อแม่แต่ละคนไม่ยอมอย่างนั้นไอ้ลูกเธอมาแกล้งลูกฉัน
มันเป็นเรื่องของเด็กอะเนาะแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติ
แล้วมันเป็นอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของคุณครูที่จะต้องจัดการ
ไม่มี เขาก็จะไม่แนะนำให้มีอะไรกัน
สำหรับคนที่แข็งแรงหรืออะไรก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
ไม่บ่อยอะ ถ้าเทียบกับปัจจุบันถ้าเทียบกับปัจจุบันถ้าเทียบกับปัจจุบัน
ก็ ก็ ก็
<laughs> เย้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 
ตอนนี้หนูดันท้องกับผู้ชายอีกคนแล้วเขาไม่รับผิดชอบ อยากให้พี่ทั้งสองช่วยให้คำปรึกษาหน่อยค่ะ
ไม่อยากให้ตัดพี่ตัดน้องตัดผู้ชายออกดีกว่าเพราะสุดท้ายแล้วนะ
เงี้ย อืม
พี่น้องคือพี่น้องอะ
อืมก็อยู่แม่งด้วยกันสามคนเลย
พวกเราพร้อม
พวกเราพร้อม
ทุกเรื่องที่อยากรู้
กล้าถามกล้าตอบ
สิบแปดบวกก็ตอบได้ใน
ก็ตอบได้ Q and A
ก็ถามมาเด้
สวัสดีครับนี่นะคือรายการจริงป่าวว้า QandA ก็ถามมาเด้เปิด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 
สวัสดีค่ะ คิว แอนด์เอ
ก็ถามมาเด้ หลายๆคนชอบเข้าใจว่าเราเลือกคำถาม
ว่า ไม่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 
ไม่เลยเอางี้ไม่ได้เลือกคำถามไม่พอไม่รู้ด้วยว่าจะถ่าย
เพราะว่าอะไรไม่รู้ว่าถ่ายด้วยเหรอ
อืม
ฮะ
ก็ดูสิ
<laughs> ไม่ได้เตรียมพร้อมเอามาเริ่มเลย
ถ้าสมมุติในสามกุมารมีใครสักคนโดนแกล้ง แล้วกุมารแกล้งกลับแต่พ่อแม่อีกฝ่ายไม่ยอม พ่อกับแม่จะทำยังไง
คือเอาจริงๆไหมเรื่องของเด็กมันก็คือเรื่องของเด็กนะ
จริงเรื่องของเด็กเรื่องของเด็ก
สำหรับกายนะ มันคือ learning curve ของเด็กแต่ละคน
อืม
ไอ้เรื่องแกล้งกันมันมีอยู่แล้วนึกออกไหมแต่ไอ้ความพ่อแม่แต่ละคนไม่ยอมอย่างนั้นไอ้ลูกเธอมาแกล้งลูกฉันเฮ้ยโอเคเราจะต้องคุยกับลูกเราว่าเฮ้ยลูกเราไม่ควรไปแกล้งคนอื่นนะ
ใช่ ใช่จริงๆบางทีลูกเราอาจจะผิดตรงที่จุดว่าเขาแกล้งมาแล้วลูกเราไปแกล้งกลับ
ไอเนี้ยไม่ควร
เอออันนี้เราก็ต้องบอกลูกเรา
เออ อันนี้ต้องบอกลูกเราก่อนว่าไม่ควรถ้าจะเคลียร์ก็คือโทษนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องของเด็กเราอะคุยกับลูกของเราเรียบร้อยแล้วคุณผมว่าคุณก็ควรที่จะคุยกับลูกของคุณไม่ต้องมาพยายามสอนเราว่าเลี้ยงลูกของเรายังไง
เออให้พ่อแม่จัดการลูกของตัวเองแหละแต่อย่าให้พ่อแม่มานั่งทะเลาะกันเลยหนูว่ามันเป็นแบบมันเป็นเรื่องของเด็กอะเนาะแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติ
เออ แล้วมันเป็นอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของคุณครูที่จะต้องจัดการเขาต้องมีการจัดการตรงนี้อยู่แล้วมันควรที่จะไปเจอครูแล้วให้ครูเนี่ยเป็นตัวจัดการเพราะเขาเนี่ยเป็นตัวกลางไอ้การที่เราไปเข้าไป
ไม่มี อืมเป็นตัวกลางเนาะ
interfere อะไรเยอะแยะกับชีวิตของครอบครัวคนอื่นเขาไอเนี้ยไม่ work แล้วกลายเป็นว่าคุณจะดูแบบไม่มีวุฒิภาวะด้วยซ้ำนึกออกไหม
มันมันไม่ไม่ไม่ควร เออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเรื่องทั้งหมดมันก็สรุปไม่ได้ตามที่เราพูดเนาะมันต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆจริงๆลูกเราอาจจะไปทำเขาก่อนก็ได้หรอ
เออเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรใครผิดใครถูก ใครจะไปรู้หรือเขาแกล้งมานิดเดียวแต่ลูกเราไปแกล้งเขาเยอะอะไรเราก็ไม่รู้แล้วแต่สถานการณ์ป้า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 
เออ ต้องจัดการ ภายในครอบ
ก็ถามมาเด้
ตอนที่พี่ฮารุท้องมีอะไรกันบ่อยไหมคะ แล้วแปลกไหมที่คนท้องยังมีอารมณ์ทางเพศเหมือนเดิม เพราะตอนนี้สามีหนูกลัวค่ะ กลัวจะเป็นอันตรายไม่ยอมทำการบ้านเลย
อ่าจริงๆแล้วท้องอ่ะมันต้องแบ่งออกมาเป็นแบบเป็นเป็นเฟสเนาะเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเฟสหนึ่งก็คือตั้งแต่เดือนหนึ่งถึงเดือนสี่วะ
เออเดือนหนึ่งถึงเดือนสามอ่ะ
อ๋อเดือนหนึ่งถึงเดือนสามประมาณนั้นช่วงนั้นกำลังแบบเด็กเกาะ
คือด้วยความที่ฮารุเนี่ยเขาเคยแท้งมาก่อนเคยแท้งมาก่อนหมอก็จะแบบไม่ให้แทบจะไม่ให้ลุกจากเตียงเลยด้วยซ้ำของคีรินน่ะนิ่งเลยไม่ออกมาจากห้อง
เออ เออ อันนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฮารุคนเดียวนะหมายถึงว่าทุกทุกคนส่วนใหญ่อะตั้งแต่เดือนหนึ่งถึงสามมีโอกาสหลุดได้ง่ายเพราะฉะนั้น
ง่ายกว่าเดือนอื่นๆ
เออแน่อย่างเดือนอื่นเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่แนะนำให้มีอะไรกัน
สำหรับคนที่แข็งแรงหรืออะไรก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
อืม
นึกออกไหมก็ก็ได้
ไม่บ่อยอะ ถ้าเทียบกับปัจจุบันถ้าเทียบกับปัจจุบันถ้าเทียบกับปัจจุบัน
ก็ ก็ ก็
<laughs> เย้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 
พอเฟสสองมันก็เริ่มปลอดภัยขึ้นเฟสสาม
ปลอดภัยขึ้นเออแต่ปแต่แต่เฟสสามอ่ะอาจจะไม่ได้อยากมีอะไรแล้วเพราะตอนนั้นอ่ะความรู้สึกของเราคือมันอึดอัดมากแค่จะนอนอ่ะแค่จะขยับตัวมันยังลำบากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามจริงมันไม่ได้ค่อยมีอารมณ์ขนาดนั้นเลยอ่ะ
อึดอัด จริงๆแล้วมีได้ไม่มีปัญหาถามหมอได้เลยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้พูดจากที่เราคิดกันเองนะ
มีได้ ทำหมอ เออ
คืออันนี้คือหมอบอกว่ามีได้ไม่มีปัญหาอะไร
มันไม่ใช่ภาพที่เราจินตนาการว่าเอ้ยกำลังกำลังโดนหัวลูกเว้ยโดนหัวลูกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไม่มีทางเจอหัวลูกแน่นอนและปลอดภัยไหมปลอดภัย
ถ้าในช่วงที่มันแบบกำลังท้องแบบเนี่ยผมว่า
เดือนที่หกอะไร
เดือนเดือนที่สามถึงเดือนที่ แปด
อืม
ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะเออผู้หญิงบางคนคือหมอเขาจะบอกว่าเหมือนอยู่ในความเสี่ยงอ่ะ
เออไม่มี ทำไม เออ
ก็อาจจะไม่ควรอันนี้ต้องถามหมอ
เออ
แล้วแต่คน
แต่ถ้าสุขภาพแข็งแรงปกติแล้วหมอเขาก็แนะนำมีอะไรได้ไม่มีปัญหา
อืม ก็ถามมาเด้
พี่กายพี่ฮารุคะหนูอยากจะปรึกษาหน่อยค่ะ ตอนนี้หนูอายุ ยี่สิบสาม ปีทำงานมีลูกแล้วหนึ่งคนอายุประมาณสี่ขวบแต่ตอนนี้หนูดันท้องกับผู้ชายอีกคนแล้วเขาไม่รับผิดชอบ
อืม อืม อืม
อยากให้พี่ทั้งสองช่วยให้คำปรึกษาหน่อยค่ะ
คือ โอเคคาดเดานะ คือพ่อของลูกคนแรกอ่ะหายไปจากภาพนี้แล้ว
อ่าก็คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
อ่าแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วคราวนี้เขาก็มีแฟนแล้วก็ไปท้องกับแฟนคราวนี้ท้องอยู่แล้วแฟนคนใหม่คนนี้
อาจจะอาจจะไม่ไม่ได้รับ
ไม่ ไม่รับเพราะว่าไม่พร้อมนู่นนี่นั่นทำยังไงได้บ้างถ้ามีงานการที่ดีอยู่แล้วสามารถที่จะ support ในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้
อืม
จะไปสนทำไมผู้ชาย
อืม
เลี้ยงเองเลย
จะเป็นอะไรไปถ้าเราจะเลี้ยงอีกสักคนหนึ่ง
ถูกต้องแล้วอีกอย่าลืมนะว่าลูกคนแรกของเราก็เริ่มโตแล้วก็ช่วยเลี้ยงลูกเราได้อีกเล็กน้อยนึกออกไหมนิดนิดหน่อยหน่อยสม
อืม อืม หลังจากนี้
หลังจากนี้ถ้าเราไม่คิดอยากจะมีลูกแล้ว
หมายถึงถ้า ไม่ได้ไม่ได้เออไม่ได้คิดอยากจะมีลูกแล้วหรือว่ายังไม่ได้มั่นใจว่าเราจะอยู่กับคนนี้หรือคนนี้เขาจะดูแลชีวิตเราและลูกเราได้เนี่ยนะ
อืม เออ ก็ควรที่จะหาวิธีป้องกัน
อืม
มีหลากหลายวิธีมากเลยที่เราสามารถที่จะทำได้
ใช่
แล้ว ไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายอะไรที่สูง
ใช
คิดซะว่าถ้าพลาดมาค่าใช้จ่ายสูงกว่าเยอะ
่
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ลองหาลองดูวิธีแบบนี้เอา แต่ณตอนนี้ก็คือเลี้ยงลูกของตัวเองไปและถ้าเราไม่สามารถหาเงินมาช่วยเลี้ยงดูได้
ใช่
อาจจะลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอีกทีนึงอาจจะเป็น
แบบ ทนายนักกฎหมายหรือผู้ใหญ่ต่างๆที่เขามีความรู้เรื่องกฎหมายให้ให้ข้อมูลดูว่าเราสามารถจะทำอะไรได้ไหมกับเรื่องนี้เพราะเราสองคนตอบไม่ได้จริง
อืม ใช่ใช่ลองลองปรึกษากฎนักกฎหมายหรืออะไรอย่างนี้ดูอ่าน่าจะน่าจะ
ๆเออ จ้ะ
work กว่า
อยากให้พี่ทั้งสองคนช่วยตั้งชื่อลูกให้หนูหน่อยค่ะ ตอนนี้ตั้งท้องได้ห้าเดือนแล้ว หนูได้น้องผู้ชายนะคะ
แม่ชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อชื่อแม่ชื่ออะไรพ่อไม่มีข้อมูลอะไรเลย
เดี๋ยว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 
ชอบอะไรกินอะไรอยากได้อะไรแบบไหนไม่มี
อืมอืมอืมเสือกตั้งไปเขาตั้งจริงๆแล้วเราบันเทิงเหลือเกินขึ้นมาเนี่ย่
ไม มันมีชื่อนั้นที่ตอนแรกเอเดนจะชื่อไม่ใช่ชื่อเอเดนน่ะ
อ๋ออะไรที่หนูชอบแล้วพี่กายแบบไม่โอเคอะ
เอ อ อาโล
ฮัลโหล
อาโลนี่เขาเป็นผู้ชายใช่ไหม
เหมือนกางเกงในอ่ะเหมือนกางเกงในอ่ะ
ผู้ชายใช่ไหม อ่าไม่ใช่อันนั้นแอโร่
ก็คล้ายๆกันอ่ะ
เดี๋ยว search ให้เลยอาโลมีความหมายนะตอนแรกเราจะตั้งชื่อเอเดนว่าอาโล
แล้วนึกสภาพสมมติเขามีพี่ชายแล้วลูกของพี่ชายจะเรียกเขาว่าอะไรอาอาโล ลุงอาโลสรุปมึงเป็นลุงหรือมึงเป็นอา พี่อาโลสรุปกูเป็นพี่หรือกูเป็นอา
นี่มันแปลว่าเนินที่ขึ้นสูงสูงเหมือนแบบภูเขาเหมือนคีรินน่ะคีรินมาจากคีรีภูเขาอันนี้ก็อาโลเป็นแบบเนิน
อืมอันนี้เป็นเป็นเนินเนินพิศวงอะเนินพิศวงอะมึงนึกออกไหม หรือเอาง่ายๆก็ได้อย่าไปคิดอะไรมากครับก็แบบ
อะไร
คิรินหรือเอเดนอย่างเงี้ย
จริงเหรอ เอาชื่ออาโลน่ารักกว่า
โอ้ อาโลก็ได้
คิรินเนล่าเอเดนอาโลเห็นไหม
เหมือนเราจะรับเขามาเลี้ยงยังไงไม่รู้
เอาเหรอ
พี่กายพี่ฮารุคะ ตอนนี้หนูอยากจะปรึกษาค่ะ คือหนูมีแฟนอยู่แล้ว แต่สิ่งที่หนูเจอมัน dark มาก เพราะพี่สาวแท้ๆของหนูแอบไปมีอะไรกับแฟน ตอนนี้หนูไม่มีทางออกเลยค่ะ อยากจะมาขอคำปรึกษาพี่ๆค่ะว่าหนูควรจัดการกับเรื่องนี้ยังไง
เออจริงๆแล้วเนี่ยอย่าไปโกรธอะไรแฟนนะ ควรจะโกรธอะไรพี่นะที่ไม่สามารถควบคุมความของตัวเองได้ นะฮะ ไอ้เรื่องแบบนี้อ่ะมันง่ายมากอย่าไปทำร้ายน้องสาวแบบนั้นเลยแล้วสำหรับน้องสาวน้องสาวอย่าเครียดคือเราจะรู้แล้วว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นผู้ชายแบบไหน
คือจริงๆอืม
และเราจะรู้แล้วว่าพี่สาวของเราเป็นคนยังไง
คือหนูว่าต้องต้อง
เราเราเราต้องเคลียร์กับพี่สาวให้เราให้รู้เรื่องก่อนเพราะว่าสุดท้ายกันว่าพี่สาวน้องสาวใครเป็นครอบครัวกันน่ะยังไงลึกๆอ่ะมันรักกันอยู่แล้วแต่เราต้องไปดูว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้นน่ะมันเกิดขึ้นจากยังไงเงี้ย
ไม่อยากให้ตัดพี่ตัดน้องตัดผู้ชายออกดีกว่าเพราะสุดท้ายแล้วนะ
อืม
พี่น้องคือพี่น้องอะ
อืมอันนี้คือวิธีที่ดีที่สุดวิธีที่ดีรองลงมา <laughs> ใครว่านะคือถ้าสามารถเคลียร์กับพี่ได้และไม่สามารถเคลียร์กับผู้ชายได้แล้วรักกันทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่แม่งด้วยกันสามคนเลยมีเยอะจะบอกให้พี่สาวน้องสาวไม่อันนี้เราอะไม่โอเคอยู่แล้วแต่มันจะมีบางคนที่เขาโอเคบางทีอะ
ไม่โอเค ถ้าเขาโอเคเขาไม่
เพื่อน
ส่งมาถามเราหรอกเขาไม่โอเค
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีทางออกใช่ไหม
เออ
ก็นี่ไงทางออก <laughs> บอกไงอย่างทางออกเขารู้อะแนะนำให้ทำแบบนี้ไอ้ที่ไม่ค่อยแนะนำอะคือแบบกายไม่รู้จะพูดไปทำหาอะไรก็คงแปลกอะคง
เออ
คงแปลก
ไปเคลียร์กับผู้ชายผู้ชายแบบนี้ใช้ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมขนาดพี่สาวเราอ่ะมันยังเอาได้เลยเพราะฉะนั้นผู้ชายแบบนี้ใช้ไม่ได้เขาไม่ได้คู่ควรที่จะเป็นแบบคนที่เราจะไว้ชีวิตอยู่กับเขาอ่ะนึกออกปะมันไม่ใช่มันไม่ใช่คนแบบนี้ไม่ต้องไปเสียดายผู้ชายมีเยอะแยะออฟฟิศฮารุเนี่ยเต็มเลย
ๆใช่ใช่
นั่นแหละตัดผู้ชายออกแล้วก็หาวิธีการเคลียร์กันในครอบครัว
ถามมาเด้ สรุปนะฮะ
สรุปแล้ว
เออ
ห้าคำถาม
ถ้าชอบก็เอากันสามคนพร้อมกันเลยเอากันสามคนพร้อมกันเลย
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องวันนี้เออ
ฮะ อ๋อ
ติดพันอยู่
อ่ะ
อ้าว
ประมาณนั้นเป็นคำถามที่ทุกคนส่งมาให้เรานะแต่ละแต่เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมี
ครับ
Q and A แค่เดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นเราก็จะปรับลดลดลงไปเพราะว่าเรามีคอนเทนต์จริงป่าวะเนี่ยที่อยากจะแบบเอามาให้คนดูแบบ
อืม ใช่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 คือไอการตอบคุยอะไรแบบเนี้ยมันก็สนุกเราแล้วก็สนุกคนดูด้วยแหละแต่ว่าคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบเราไปทำ activity ต่างๆมากกว่าเออเราก็จะลองไป
เออ
way นั้นดูอ่าชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันมานะครับ
จ้ะมีคำถามอะไรก็ทิ้งเอาไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสามอาทิตย์เราจะเจอกันค่ะ
อืม อ่าถูกต้องนะวันนี้จริงป่าวว้าQandA ก็ถามมาดิไปก่อนนะอาทิตย์หน้าเจอกับจริงป่าวว้าเทปอะไรไปดูกัน
ไปก่อนจ้ะ อืม โอเควันนี้ไปก่อนจ้า